โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่ผม Bobby .com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้มาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ก็หัวร้อนไปตามๆกันนะสำหรับเกมที่มันไม่ยุติธรรมเลยนะทุกคน <laughs> คือแบบ มันล้ำหน้าได้ยังไงผมยังงงอยู่เลยนะครับผมแม่แต่ก็แบบน่าจะล้ำจริงๆแหละนะ ถ้า มันมีเซ็นเซอร์ของเกมนะทุกคน <laughs> ถ้าไม่ล้ำมันก็ไม่ ไม่ขึ้นหรอกนะครับผม โอเค แล้วก็ที่ทนไม่ได้จริงๆก็คือกองหลังนะ เดี๋ยวผมจะไม่ทนนะคลิปนี้ ผมจะเปลี่ยนตัว ฟานไดออกนะครับ เพราะว่ามันล้มบอล บอกเลย stat ต้อง แปดสิบแปด เอา คิดดู มันล้มบอล คลิปที่แล้วอ่ะ ใครได้ดูนะ คือแบบอยู่ดีๆหยุดวิ่ง เอ้า ผมงงเลย โอเค เนี่ยใช้โบนุชี่กับ ปิเก้เนี่ย คู่นี้ผมมั่นใจสุดละ โอเค แล้วก็ตามนี้เลยนะ กองหน้าก็ กุล เฮ้ย กุลหายเจ็บยังวะ กุลยังไม่หายเจ็บวะทุกคน โอ้ย เราก็ขาดกองหน้าไปนะ แต่ไม่เป็นไร เคมาครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยเหมือนกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ช่วยผมหน่อยนะครับผมทุกคน ก็ตอนนี้ช่องใกล้จะถึง หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามแล้วนะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเค มาครับ มาดูว่า คลิปนี้เราจะเจอ ทีมโหดหรือไม่ ขนาดคลิปที่แล้วนะ ทีมสูสี ยังแพ้เอาคิดดู โอ้โห บอกเลยว่า คลิปนี้ผมจะมาทวงบัลลังก์โอ้โห
Welcome to this online game.
เก้าสิบ บวกไม่ต้องพูดถึง
Two teams are going head to head.
ครับเราจะ ทำให้เต็มที่
What will the result be after ninety minutes?
เฮ้ย
They're playing three at the front. It's a four three three formation.
ไม่ไหว <laughs> พูด ก่อนเลยนะครับว่าไม่ไหว
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
ดูดิ
Oh, look at that showboating.
ดู
It's Messi with the ball.
ดูมันทำเออ
He's read that one absolutely perfectly.
ก็มาดิ แล้วไงอะ
Confident pass.
เก้าสิบแล้วยังไง โอ้โห ไม่ไหวอะคุณ
That'll be the goalkeeper's ball now.
มามามา อลิสัน เปิดยาวขึ้นหน้ามา
He steps up to steal the ball.
ไม่ กูกด
Oh, he did really well there.
มงไว้แล้ว มึงก็ไม่มงให้กูเนาะ
It's with the striker.
มึงจะจับบอลทำแมวอะไรล่ะ โอ้โห จังหวะนี้ คือผมกดแบบ
Good distribution.
กดให้มันส่งไปอะ แต่มันยังจับบอล คิดดู ดูนะ
Headed on. Good ball.
เดี๋ยวมันจับบอลอีกนะ เปลี่ยนตัวเลย
He showed a bit too much to the opposition there.
เออ ตัดมาตรงกลาง
Back towards the centre.
โอ้โห เขาเข้าเร็วนะทุกคนว่านักเตะเขามีแต่ตัวเร็วๆเลยนะ
Pjanic.
เก้าสิบบวก
Bruno Fernandes.
บรูโน่ เฟอร์นันเดส
Good possession.
เปิดมาใช้ความเร็วยังไง พี่โดหรือเปล่า ปาดมาจังหวะนี้
Oh, it's a clear chance.
แล้วยิงเลยครับผม โอ้โห
The assistant points his flag.
โหดมาก
It's a corner kick.
คนนี้โหด เกิน
Let's take another look at that wonderful save.
เอาว่าเอาว่า
He's trying to pick out the man in the box.
เกมมุม เล่นสั้นมาเอ้ยโอ้โหลูก
Can he finish it?
สูตร โอ เค
Well timed there. Great defending. Neymar.
เปิดไปนี่มา
Passed well.
โอ้ ไม่ไหว
That's nicely played.
เฮ้ย ได้อยู่
Intercepted. Piqué with a tackle.
เนี่ย อย่างเงี้ยปิเก้เห็นไหม
Neymar.
หลังโคตรแน่น ถ้ามีปิเก้อะ เปิดมาได้มงจะจ่อลูกนี้ โอ้โหติดเซฟ ถามจริง รับได้ไง
Let's take another look at that. The taker is thinking, what's he got in mind with this corner?
ทีนี้เปิดมง
Oh, De Bruyne!
เรียบร้อยครับผม โอ้ โห
What a finish.
เรียบร้อยครับผม
Let's have a look at that one.
นึกว่า
He rose above everyone there
มีการฟาวล์เสียงลูกหวีดเมื่อ กี้แต่เป็นประตูนะครับผม
and got a good connection. What a well-placed header.
จากเควินเดบอยมงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
Oh, we need to see that goal again.
เอาว่ะ เฮ้ย สวย สวย สวยอย่าประมาท
That goal has changed the shape of the game.
นะเพราะว่า
Let's see what happens now.
เขาเหนือกว่าเยอะนะครับผม ได้ประตูเขาอาจจะ เอาคืน
Nifty bit of footwork there.
สักห้าลูกก็ได้นะ โอเค แต่เขาเล่นท่า โอเค เปิดมา คือหลังไปก่อน ดึงดึงดึงจังหวะครับ จังหวะนี้เรานำแล้ว
Bonucci.
โอเค เรานำแล้วเรานำแล้ว
Great passing there.
ดึงจังหวะหน่อย สวย
Finds his teammate.
สวย ดึงจังหวะหน่อยเพื่อน มาโอ้โห
Neymar.
แลบ ลูกนี้ล้ำหน้านะ ถ้าส่งไปถึงอะ
That's good link-up play.
จังหวะแบบนี้ผมจะไม่
We're into time added on now.
เถียงเลย แต่คลิปที่แล้วนี่
This is Bale.
โอ้โห นิดเดียว
The striker picks it up.
แทบมองไม่เห็นเลย
It's half-time and a chance for the managers to do their work.
โอเคหมดเวลาการ แข่งขันครึ่งแรกครับผมเรานำอยู่ที่หนึ่งลูกนะ เอาว่ะ เจอกับทีมโหด เราสู้ได้ขนาดนี้ถือว่า โอเคเลยนะ เดี๋ยวดูตัวก่อนว่าใครไม่ไหว โอเค ไหวไหวมาดู ครึ่งสองกันต่อเลยนะครับผม
This team have made changes.
มีการเปลี่ยนตัวสองตัวด้วยนะ
Looks like they're really going for it in the second half.
ฮะ ฝั่งเขา
Here's Mane.
เฮ้ย
Oh, that's great determination. Good distribution.
โอเคเขาหน่อยเพื่อนโอ้โห
Oh, determined challenge there.
ฟา วอะไรอ่ะ ฟาวเฉย
That's a rare poor pass from this skilled player.
มา เอ้ย อ้าว จังหวะนี้กอง
The striker picks it up.
หลัง
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
ขอจะจ่อเรียบร้อยครับผม
That's a great top-class finish there.
โอ้โห นึกว่าจะติดโกซะแล้ว
And that is a fantastic goal.
เอาเลยครับผมนำไป สองลูกแล้วครับ
And here's the build-up to that great goal.
สองประตู ต่อศูนย์ จากแกเรตเบลครับ ลูกนี้ก็ชากหลุดมาเลย ก็ยิงไปครับผม อื้อหือ เอา ว่ะเฮ้ย
They're kicking off after that goal.
เขาอ่อนให้ปะเนี่ย
Will they change their approach to this match, though?
ยังไง ปอปอกบา น่าจะเพิ่งเปลี่ยนตัวมาเกาะครึ่งหลังนะ
Now it's Griezmann.
เอ้ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
It's Messi with the ball. Messi shoots!
ยิงไปเลยครับ โอ้โห
Off the woodwork.
เฮ้ย ชนเสา
So close.
ชนเสา แล้วจังหวะนี้มง
It's Ronaldo!
โอ้โหจ่อๆ ยังล้ำหน้าครับผมโอ้โหรอดไป
Now that was close. Not much in it there at all.
แม่มาดูว่าล้ำจริงหรือเปล่า เออ เนี่ย ชัดเจนนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ เปิดขึ้นหน้ามาเลยเราจะไม่เล่นแบบเสี่ยงๆแล้วนะ
He's headed the ball forward.
เราพยายามเปิดขึ้นหน้านะทุกคน โอเคเนี่ยปิเก้แบบสุดอะ
They have the ball here. Lovely passing here.
ตรงหลัง โอเค
Confident pass.
เออ
Passed inside.
มาดิครับมาดิครับ ขึ้นโกไป โกบึ้ม ไม่ต้องจับ เออ สวย
Volleyed forward.
อื
Kroos.
ม
The defender regains possession.
โอเค เนี่ย ปีเก้คุมจังหวะได้หมดเลยนะ
And now they're going to try and break.
ผมกองหลัง
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
เห็นความ แตกต่างไหมทุกคน ฟานไดค์คลิปที่แล้วนี่แบบเละมาก หลังเละมาก
And this really takes the pressure off the defence.
สวยโอ้โห เกือบ
Passed well.
ถ้าทะลุได้นะเมื่อกี้ สามศูนย์
That's lofted upfield.
โอเค โก สวย
That's good link up play.
เคลียร์ไป
Oh, good clearance there.
เออดี สวย ดีมากล้ำล้ำล้ำเพื่อน
Here's Mane.
เออออกตัวอย่างนี้
The assistant's kept his flag down.
แหละ อื ม
He's onside. He clears the ball to safety.
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ อย่า อย่า อย่าถอยถอย
It's Messi with the ball.
ถอยถอย คนถอย ทุกคนถอย
Oh, look at that showboating.
เออ ดึง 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 ดึงไว้ สวย เคลียร์ เคลียร์ออก เคลียร์ออก เคลียร์ออก
Oh, a chance now to turn defence into attack.
เออดี จังหวะนี้สวน
Finds his teammate.
อืม เจเรเบลความเร็วยังไง เออ หลุดแล้ว
This is Bale.
จังหวะนี้หลุด
He dribbles the ball forward.
ถึงเปล่า โหบันยิง โอ้โหเรียบร้อยครับ
Shoots! Good save by the goalkeeper.
ผมสามประตูต่อศูนย์นะครับ
And there it is! Goal!
นาทีที่เก้าสิบ
Oh, he'll be pleased with that effort.
ครับ
It'll do his confidence the world of good.
โอ้ลูกนี้นึกว่าจะไม่ถึงแล้ว นะ
Well, let's take another look at that.
แต่ความ ขยันของเนย์มาร์ครับ ลูกนี้ โอ้โห ต้องชมเลยนะ วิ่งแซงหน้ามา แล้วก็ ยิงไปจ่อๆเลยครับ
It's three nil now. He's knocked it long.
เปิดมาจังหวะนี้ก็ โอ้โห
Good catch by the goalkeeper.
รับไว้ได้ เราจะเปิดยาวขึ้นหน้ามา หมดเวลาการแข่งขันครับผม โอ้โห คลิปนี้ก็ทำได้นะผมทวงความ
Yep, no arguments there.
แบบชัยชนะคืนนะ
Great performance from a player who really is in fine form.
หลังจากคลิปที่ แล้ว เห็นชัดเจนเลยนะว่าการกลับมาของปิเก้นี่ช่วยหลังได้เยอะมากๆนะครับผม ผมแนะนำเลยนะ <laughs> ใครที่มีฟันไดนี่ ผมไม่ไหวอะ <laughs> ฟันไดล้มบอลคลิปที่แล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยในกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไป โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ